ทุกการกระทำที่เราทำนั่นแหละเป็นตัวประจานและเป็นตัวสรรเสริญเรา ไม่ต้องมีใครไปแฉไม่ต้องมีใครไปบอกในเมื่อเราฝึกตนแล้วอะให้เราใจประเสริฐสูงขึ้นแข็งแกร่งขึ้น นะ ต้องวางตรงนี้ให้ได้ เพราะว่าถ้าวางได้ใจเราจะเบาเชื่อโค้ชสิ ไม่มีใคร ที่ปกปิดความผิด ความไม่ดีของตนเองได้แม้เราไม่ได้ประจาน แม้เราไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะรู้เองเชื่อโค้ชโค้ชพิสูจน์เรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว เราไม่ใช่แค่โค้ช ผู้เรียนเพื่อนสนิท ญาติพี่น้องหรือใครก็ตามเชื่อปะ โค้ชจะบอกทุกคนเสมอเพราะโค้ชไม่โลกสวยอยู่แล้วโค้ชจะแบบโลกตามความเป็นจริงคือทุกการกระทำที่เราทำนั่นแหละเป็นตัวประจานและเป็นตัวสรรเสริญเรา ไม่ต้องมีใครไปแฉไม่ต้องมีใครไปบอก และความทุรนทุรายบางทีมันบีบให้ตัวคนทำ เผยเขาเรียกอะไรอะธาตุแท้ ออกมาเห็นไหมแต่ว่าที่โค้ชบอกว่าให้เราวางใจ คือวางใจ ว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปตามในแบบที่ควรจะเป็น กรรมคืนสนองแล้วก็กรรมให้คุณเสมอกรรมดีกรรมไม่ดีคนทำเขาได้รับอยู่แล้วทุกคนรับรู้เพียงแต่เราอ่ะไม่ต้องเอาใจลงไปเล่นของโค้ชอ่ะไม่ต้องเล่นทุกอย่างเลยไม่ต้องทั้งหนึ่งให้เขาเหยียบย่ำเหมือนที่โค้ชบอกสองไม่ต้องไปรอดูไม่ต้องไปคาดหวัง ว่า เฮ้ยให้อีกฝ่ายแบบ ถูกอะไรถือถูกรับรู้หรืออะไรให้เราใสๆไปเลยพลังงานมันจะได้แยกชัดเจนนะคะไม่งั้นน่ะเราจะถูกดึงอีก อะไรอะมันจะเกิดขึ้นตามสิ่งที่กระทำเสมอ จริงๆยิ่งถ้าสมมติเราทำดียิ่งเราไม่ไปยุ่งไม่เอาใจไปรอคอยคาดหวังตรงนี้นะคะปล่อยเลย เราอะจะได้รับอะไรคืนมาที่มันดีแล้วมันคุ้มค่ากว่า นะคะเราก็เหมือนกันนะคะ คนทุกคน เวลาเราทำไปเราจำในจิตเองอยู่แล้วอะ จริงๆนะไม่ใช่ว่าคนทำไม่ดีแล้วลอยลำแล้วมีความสุขไม่จริงเลย มันสุขไม่สุด มันยิ่งแบบยิ่งเราทำไม่ดีมากๆหรือโกหกเยอะๆอะไม่ซื่อสัตย์อะ มันก็จะต้องจำตลอดว่าฉันไปทำอย่างนี้กับใครฉันไม่พูดแบบนี้กับใครไหมฉันไปนี่กับใครไหมเพราะกลัวไง กลัวว่าจะถูกเปิดเผยมันระแวงไปหมดแล้วไม่มีความสุขไหมอะแบบนั้นน่ะ ไม่มี ผุดของอะไรที่เราเคยช่วยเขาอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอเรามาเห็นว่าเป็นเขาอะไม่ได้คิดเหมือนเราไม่ได้ทำทุกอย่างเหมือนเรามันก็เป็นเรื่องปกติ ใจทุกคนน่ะ จะทำตามเนาะใจของเราการกระทำมันแสดงออกของใจแสดงออกของข้างใน คำพูด ความรุนแรงความอ่อนโยนความมีเมตตาความใจดีความอิจฉาริษยา ใจเป็นอย่างไรแสดงออกแบบนั้น หนึ่งเมื่อเราฝึกจิต นะคะทำสมาธิใดๆ ให้เราพัฒนาตนเองคือเราเห็นใจตนเองเอาง่ายๆนะ ฝึกเพื่อเห็นธาตุแท้ บางท่านก็เรียกว่าอะไรนะสันใช่ไหมอ่ะจุดๆๆเราเห็นและเราไม่ได้เห็นแต่ของตัวเองพอเราเห็นของตัวเองแล้วเราขัดเกลา บูรณาการปฏิวัติ ตรงไหนมันจะดีขึ้นตรงไหนควรคีบไว้ตรงไหนต่อยอดพัฒนาตรงไหนเราต้องปรับปรุงอันนี้ไม่เอาละเราต้องเปลี่ยนไอ้มุมอ่อนแอไอ้มุมน้อยใจไอ้มุมด้อยค่าตนเองไอ้มุมเอาใจชอบไปให้เขาเหยียบย่ำไอ้มุมไม่เคารพตนเองเราแก้ นะคะแล้วเราพอเรามันสว่างจิตเรามันสว่าง แล้วมันจะรับอะค่ะรับได้ตรงเลยอะใครที่มีพลังงานแล้วก็มีจิตเหมือนเราตอนนี้เราก็จะมองได้เห็นชัดขึ้นใครที่เคยทำร้ายเราไม่ได้เคารพเราพอเคารพเราเคารพตัวเองเนาะเราก็จะเห็นชัดเจนว่าใครไม่เคารพเรา เฮ้ยการกระทำของเขาแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วถ้าเรายังคีปอยู่แบบเนี้ย แล้วมันทำให้การกระทำแย่ๆของเขาอ่ะมันใหญ่ขึ้น ตัวเขาขยายขึ้นอัตตาอีโก้ขยายขึ้นเราก็จะมีสติปัญญาว่าแล้วเราจะรับมือตรงนี้อย่างไรอย่างผู้มีปัญญา